เชิญทางนี้
อ๋อเชิญ ฮะ กระหม่อมถวายบัง เออ โอ้ย
อามิตาพุทธ
ท่านเจ้าอาวาสเชิญ เชิญเชิญเชิญ
อามิตาพุทธ ใต้สื่อทั้งสองเชิญนั่ง
ก่อนนี้ ได้ยินว่าไต้ซือหุยหมิงเป็นพระหนุ่มอายุน้อย คิดไม่ถึง ที่แท้ก็คือรองหัวหน้าอุ้ยนี่เอง
อามิตาพุทธเวรกรรมเวรกรรม มิกล้ามิกล้า อาตมาทราบว่าไต้ซือทั้งสามไม่อยากจะให้ใครรบกวน ดังนั้นจึงมิได้มาคารวะ แต่ทว่าตอนนี้วัดชิงเหลียงน่ะถูกลามะทิเบตล้อมเอาไว้หมดแล้ว สถานการณ์คับขันยิ่งนัก อันตรายมากกว่าครั้งที่แล้วหลายเท่า อาตมาจำเป็นจะต้องมาขอพบไต้ซือทั้งสามเพื่อปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะว่าจะรับมือเช่นไรดี
แล้วท่านเจ้าอาวาสท่านมีความคิดเห็นเช่นไร
พุทธองค์กล่าวไว้ข้าไม่ลงนรกแล้วใครจะลงนรก ลามะทิเบตบุกมาเช่นนี้ถ้าข้าไม่ฟังไม่ดูไม่รู้ไม่เห็นถือว่าเป็นการปล่อยวาง โบราณกาลพุทธองค์เฉือนเนื้อป้อนให้อินทรีสละร่างให้พยัคฆ์ วันนี้ข้าก็จะเอาศีรษะรอให้ศัตรูมาตัดไปเพื่อเป็นการโปรดสัตว์
อามิตาพุทธท่านเจ้าอาวาสที่ท่านกล่าววันนี้แตกต่างจากตัวท่านในอดีต
อามิตาพุทธ
อามิตาพุทธ รองหัวหน้าอุ้ยในอดีตนั้นตายไปแล้ววันนี้ข้าเกิดใหม่ในแดนของพระธรรมดวงตาเห็นธรรมตัดโลกโลกีย่อมแตกต่างจากในอดีตแน่นอน
เอางั้นจะให้ศิษย์พี่ของข้ารอความตายอยู่ที่นี่หรือไงอ่ะ
ในอดีตไต้ซืออี้หลินเคยกล่าวว่าหากวัดชิงเหลียงเกิดภัยขึ้นจริง ก็ยากที่จะหนีพ้นภัยครั้งนี้ได้ รอจนศัตรูเข้ามาถึงอารามต้าสงเป่าเห็นใบหน้าพระยูไลประดิษฐานอยู่ที่นี่ หยุดม้าหน้าขอบเหวก็อาจจะเป็นได้เช่นกัน
อามิตาพุทธ
เจ้าเป็นเจ้าอาวาสประสาอะไร พวกนั้นจะไว้ชีวิตของฝ่า <laughs> ไว้ชีวิตใต้ซือสิงสือได้ยังไง
สิงเตียนเหลวไหลก็คือตัวเจ้า เจ้าอาวาสมีแผนการอยู่แล้วล่ะนะ
อ๋อ ที่แท้เจ้าอาวาสมีแผนการอยู่แล้วเหรอ
<laughs> ไอ้ยา ไต้ซืออี้หลินท่านหลักแหลมยิ่งนักอาตมาอุตส่าห์วางท่าไว้อย่างดิบดีคำพูดท่านแค่ประโยคเดียวทำเข้าไปไม่เป็นท่าเลย ที่จริงแล้วอาตมาน่ะ ไม่มีแผนการอะไรหรอกที่ว่า36กลยุทธ์นั้นหนีเป็นแผนแรกอาตมามาครั้งนี้ได้พาหลวงจีนวัดเส้าหลินมา20รูปและยังมี8มหาเพชรแห่งอารามตักมอยังมีไต้ซือเฉิงกวนแห่งอารามปรัชญาแล้วก็ยังมีไต้ซือสิงเตียนแล้วก็เด็กรับใช้ของอาตมาด้วยสามารถคุ้มครองไต้ซือสิงชือลงเขาได้อย่างปลอดภัยอาตมาคิดว่าแบบนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ
ข้าเป็นตัวนำโชคร้าย ครั้งที่แล้วเพราะข้า ก็ทำร้ายชีวิตมาไม่น้อยแล้ว แม้ครั้งนี้จะหลบหนีไปได้ พวกนั้นย่อมไม่เลิกลา ยังคงคิดหาวิธีจับตัวข้าอีกเป็นแน่ ย่อมหนีไม่พ้นการนองเลือด ไม่จบไม่สิ้น
ศิษย์พี่ พวกลามะทิเบตจะจับตัวท่านไปคงเพราะต้องการทำร้ายราษฎรมากกว่านะ
ข้าคือความวิบัติ รอพวกนั้นมาถึงเมื่อไหร่ ข้าจะจุดไฟเผาตัวเองต่อหน้า
ฮะ
เพื่อให้พวกนั้นยุติความคิดนี้สักที
แต่
ฝ่าบาททำอย่างนั้นไม่ได้นะกระหม่อมขอตายแทนท่านเอง
เจ้าตายแทนข้ามีประโยชน์อันใด กรรมใดใครก่อ ผู้นั้นสมควรได้รับ ไม่มีใครแทนไม่มีใครรับได้
แต่ว่า
ฝ่าบาท
อามิตาพุทธสาธุสาธุ สิงชื่อรู้แจ้งเห็นธรรมดังคำพุทธองค์ถ้าข้าไม่ลงนรกแล้วใครจะลงนรกแทนข้า
หลวงจีนเท่าเอ้ย ข้ากำลังจะโน้มน้าวอดีตฮ่องเต้ได้อยู่แล้วเชียวเจ้าก็มาขัดจังหวะอีก
เมื่อไรที่พวกลามาทิเบตบุกเข้ามาอาตมากับสิงชื่อจะจุดไฟเผาพร้อมกันเจ้าอาวาสและศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งหลายห้ามเข้ามาขัดขวางโดยเด็ดขาด